ที่นักลงทุนจะต้องตัดสินใจมาลงทุนประเทศนั้นๆได้นะ มันไม่ได้ดูแค่หน้านายกรัฐมนตรีนะ มันดูสิ่งรอบข้างรอบข้างหมดเลยว่าประเทศเราเนี่ยนะคะมีนโยบายทางด้านการทูตเนี่ยอย่างไร ประเทศเราเนี่ยมีนโยบายทางด้านการทูตเป็นตรงกลางหรือเป็นด้านข้างไหน ประเทศเราเนี่ย การทูตทหารเนี่ยอย่างไร เป็นตรงกลางหรือว่าไปรับใช้ทางอเมริกัน หรือว่าเราจะอยู่ข้างทางฝั่งอะไรอย่างไรสองอย่าง อันที่สามเรานะคะมีนะคะการสนับสนุนการลงทุนในประเทศเนี่ยอย่างไร แล้วเรานะคะมีสถานการณ์ภายในประเทศเนี่ยวิกฤตหรือไม่ และเราเนี่ยมีธรรมาภิบาลในการที่นักลงทุนต่างประเทศเวลามาอยู่แล้วอ่ะเขาเนี่ยจะไม่โดนกลั่นแกล้งอย่างไร เขาจะไม่โดนไถโดน จ่ายใต้ตงเนี่ยอย่างไร เขาลงทุนแค่นี้ แต่เขาจะต้องเตรียมเงินสำหรับการจ่ายอะไรอีกหรือไม่ แล้วประเทศคุณเนี่ยมีความโปร่งใสไหม แล้วเขาจะดูแม้กระทั่งว่าหน้าตารัฐบาลน่ะมึงเป็นพวกขี้ช่อห่อยี่ห้อของการทุจริตหรือเปล่า เพราะประเทศไหนก็ตามแต่เป็นนะคะ ขี้ช่อแล้วก็ยี่ห้อของการทุจริตเนี่ยเหมือนบางประเทศกูขี้เกียจจะพูดนะว่าประเทศไหนไม่ใช่ประเทศเราอะนะประเทศที่คุณก็รู้ว่าประเทศอะไรอะนะนั่นแหละประเทศที่แบบผู้นำผูกขาดยาวนานมาก แล้วก็ผูกขาดอยู่ตระกูลเดียว ประเภทอย่างนั้นเนี่ยการลงทุนของต่างประเทศก็จะไม่ไป เพราะเขามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดกูไม่ซูฮกตระกูลมึงอะ แล้วกูเนี่ยจะธุรกิจของกูจะไปรอดไหมใครจะเผาโรงงานกูหรือเปล่า แล้วโรงงานกูเนี่ยนะคะจะมีผู้มีอิทธิพลเนี่ยมานะคะคอยที่จะสร้างอิทธิพลในโรงงานกูหรือเปล่าแล้วนะจะไปเอาแรงงานที่ไหนเนี่ยมาใส่แล้วการลดต้นทุนจะเป็นอย่างไร คือเขาต้องคำนวณต้นทุนหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าประเทศไหนที่มีรัฐบาลนะคะในลักษณะที่ไม่สามารถในการที่จะให้ความมั่นใจทางด้านกติกาสังคมโลกได้เนี่ยเขาก็จะไม่มาหรอก เขาก็จะไม่มาหรอก แล้วการที่จะพิจารณาละว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยมีอนาคตแล้วก็มีกฎกติกาที่สามารถรองรับให้กับนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยพร้อมในการที่จะมาลงทุนอย่างโปร่งใสหรือไม่เนี่ยเขาจะต้องพิจารณาประมาณ 6 เดือน เพราะฉะนั้นไม่ใช่จู่ๆเปลี่ยนรัฐบาลเสร็จแล้ว 3 เดือนแรกมันมาเลย เขาจะต้องพิจารณานิสัยคุณไปถึงอีก 6 เดือนเขาถึงจะวางแผนการลงทุนต่อไปได้ ไม่เช่นนั้นเขาต้องไปประเทศอื่นก่อน ค่อยจะวางแผนการลงทุนที่นี่ ไม่เชื่อไปดูตลาดหุ้นสิ ตอนนี้หุ้นยังเดี้ยงเดี้ยงเดี้ยงอยู่เลยนะ ยังเดี้ยงอยู่นะ เศรษฐาทวีสินมาหุ้นเดี้ยงจริงๆหุ้นเดี้ยงตั้งแต่ มีชื่อพิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีน่ะพอเป็นนายกรถแห่หุ้นก็ยังเดี้ยงอยู่ขนาดเปลี่ยนเป็นเศรษฐาทวีสินหุ้นเดี้ยงต่อ หุ้นเดี้ยงต่อเดี้ยงตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ไปนั่นแหละ อันนี้ข้อที่หนึ่งตลาดหุ้นเนี่ยไปแล้วนะ กูไม่กลับด้วยนะไม่รู้จะกลับตอนไหนนะอันที่สองก็คือตลาดทุนตลาดทุนก็กำลังมีปัญหานะคุณรู้หรือเปล่าคุณรู้หรือเปล่าตลาดทุนก็กำลังมีปัญหานะการลงทุนไม่เกิดขึ้นในแต่ละที่แต่ละหย่อมนะเพราะฉะนั้นการกระตุ้นการลงทุนมันก็ต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะ อันที่สามก็คือตลาดเงินตลาดเงินเนี่ยกำลังเสถียรภาพอยู่ทรงๆทรงๆอยู่นะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องเกี่ยวกับการกู้มาแจกหรือมีเรื่องเกี่ยวกับวิกฤตเงินบาทตลาดเงินก็ไปเหมือนกันจะกูไม่กลับเอาตอนนี้ตลาดเงินเนี่ยได้ธนาคารแห่งประเทศไทยคอยรักษาเสถียรภาพอยู่ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนตามตรงนะคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับนะคะอีกอะไรอีกหลายอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามันสมองของนายกรัฐมนตรีเศรษฐีคนหนึ่งเท่านั้นนะคะเรื่องแรกขอพูดเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตและสถานภาพ ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินบาลนำโดยพรรคเพื่อไทย นายกรัฐมนตรีเป็นของเพื่อไทยคือเศรษฐาทวีสินใช่ไม่ใช่ใช่ จากนั้นวันนี้ ขณะที่เศรษฐาอยู่ดาวอสแต่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง การคลังได้มีการแถลง เรื่องเกี่ยวกับ สถานภาพของ นโยบายหลัก ของรัฐบาลนั่นคือการแจกดิจิทัลวอลเล็ตคนละ 10,000 50 ล้านคนประชากรตั้งแต่อายุ 16 ปีขึ้นไปตามนโยบายการหาเสียงปรากฏว่าต้องเลื่อนจากวันที่ 1 พฤษภาคมออกไปโดยที่ไม่มีกำหนด และขณะเดียวกันยังไม่ลดละ ว่าโครงการนี้จะเดินหน้าต่อแต่เนื่องจากว่ามัน ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ตามที่ปปช.ได้มีการเขียน recommend ไปให้นั่นก็คือกฎหมายเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการเงินการคลัง ยังไม่นับกฎหมายพระราชบัญญัติเงินตราถ้าเกิดแจกเป็นเหรียญโทเค็นและยังไม่นับกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งมันพ่วงอยู่กันกับกรณีของพระราชบัญญัติการเงินการคลังและถ้าเกิดมีปฏิบัติการกู้จริงก็จะกลายเป็นผิดกฎหมายเลือกตั้ง4ข้อกฎหมายไม่ผ่าน4ข้อกฎหมายไม่ผ่านสรุปแล้วก็คือทั้งกฤษฎีกาไม่ได้ไฟเขียวและทั้งปปช.ก็แสดงความคิดเห็นโดยที่ไม่ได้ไฟเขียว ขณะที่รัฐบาลโดยจุลพันธ์ก็ออกมาโทษปปช.และออกมาโทษ คนที่มีความคิดลักษณะ ในการที่ไม่ให้แจกว่าเป็นคนที่ไม่เข้าใจประชาชน นะสิ่งเดียวที่รัฐมนตรีโดยที่มาจากสสแล้วก็มาจากพรรคเพื่อไทยจะสามารถโทษได้ก็คือโทษองค์กรอิสระ โทษดร.มัลลิกาโทษใครต่อใครโทษทุกอย่างสามารถโทษได้ทุกอย่างแต่สิ่งที่หนึ่งที่เขาไม่ทำนี่คือเป็นนิสัยของนักการเมืองนั่นคือไม่โทษตัวเอง เขาจะไม่โทษตัวเองว่าตัวเองนั่นแหละพรรคเพื่อไทยนั่นเอง ที่ผุดแคมเปญเอาดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแจก50 ล้านคนขึ้นมา ตอนกลางเดือนเมษาซึ่งเป็นช่วง 2-3 อาทิตย์สุดท้ายและอาทิตย์สุดท้ายของการลงคะแนนก่อนที่จะมีการลงคะแนนและปิดหีบ นั่นคือกรณีดิจิทัลวอลเล็ต ขณะเดียวกัน การแจก 10,000 เป็นการหาเสียงล่วงหน้าการแจก 10,000 เป็นการเอาเงินภาษีประชาชน ไปซื้อเสียงประชาชนล่วงหน้าการแจก 10,000 ในสถานะที่ประชาชนไม่ได้วิกฤตก็ผิดกฎหมาย 3-4 ข้ออย่างที่ดร.มัลลิกาว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำคือสำนึกและโทษตัวเองซึ่งสิ่งนี้นักการเมืองจะไม่ทำ เรื่องหลักคือกลับมาจากดาวอสนายกรัฐมนตรียังจะเป็นเศรษฐาซึ่งเป็นเศรษฐีผู้หนึ่งหรือเศรษฐีผู้นี้จะต้องกลับไปขายหมู่บ้านดังเดิมนี่ต่างหาก ที่เป็นสิ่ง ที่จะต้องติดตามดู หลังจากนี้เป็นต้นไป กลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ประสบความสำเร็จในนโยบายเรือธงทำให้ นโยบายนี้ทำไม่ได้ และเมื่อพฤษภาซึ่งนายกรัฐมนตรีประกาศ 3-4 รอบแล้ว ว่าแจกทันทีก่อนสิ้นปี 2566 ไม่ได้อีก แจกทันทีปีใหม่ได้ของขวัญไม่ได้อีก แจกทันทีเมษายนเพื่อแฮปปี้สงกรานต์ไม่ได้อีก แจกทันทีพฤษภาได้แน่ตกลงไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีพูด4 ที 5 ครั้ง ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองพูดสักครั้งหนึ่ง ยังจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้อยู่หรือไม่ ยังจะเป็นคนที่รัฐมนตรียังเชื่อถือได้อยู่หรือไม่ ยังจะเป็นที่ประชาชนคนไทยหรือนักลงทุน พร้อมที่จะฟังและเชื่อมั่นในคำพูดของนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่ การที่คน ซึ่งล้มละลาย ตามคำพูดของตัวเองไม่สามารถตอบสนอง หรือประสบความสำเร็จในการผลักดันนโยบายตามคำพูดของตัวเองได้เนี่ย ยังจะสามารถบริหารประเทศได้อยู่ต่อไปหรือไม่ ถ้ายังเป็นนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินอยู่ นักลงทุนตลาดหุ้นตลาดทุนตลาดเงินทั้งหมดเนี่ยอะไรที่เขาจะเชื่อมั่นในการนำของนายกรัฐมนตรีคนนี้ ไม่มี เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเมื่อกลับมาจากดาวอส ขบวนการในพรรคร่วมรัฐบาลก็ดีหรือขบวนการในพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลก็ดี จะมีการพิจารณาเรื่องสถานภาพของนายกรัฐมนตรีหรือไม่ เท่ากับว่าอะไรมึงเชื่อกูเถอะเมษาไม่ถึงพฤษภาหรอกต้องมีการปรับครม.ต้องมีการปรับครม.ไม่ช้าก็เร็วไปจากนี้แหละไม่ช้าก็เร็วไปจากนี้การปรับครม.การปรับครม.เนี่ยจะปรับเฉพาะคณะรัฐมนตรีหรือปรับตั้งแต่นายกรัฐมนตรีมีการโหวตใหม่ ต้องติดตาม และขณะเดียวกันคุณไปดูสิดูอะไรสมาชิกวุฒิสภาปรากฏว่าล่ารายชื่อตามมาตรา153ของรัฐธรรมนูญปรากฏครบแล้ว84คน ซึ่งเป็น1 ใน 3ของจำนวนสมาชิกสวทั้งหมด250คนตอนนี้ได้จำนวนครบแล้วสามารถเปิดอภิปรายโดยไม่ลงมติได้แล้ว ซึ่งการอภิปรายนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นเร็ววัน คาดการณ์ว่ากุมภาก็น่าจะอภิปรายได้อย่างช้าที่สุดก็ไม่เกินสิ้นเดือนกุมภาหรือกลางเดือนมีนาคม เป็นการอภิปรายโดยสมาชิกวุฒิสภา แปลว่าด่ากลางสภาตรวจสอบกลางสภาอย่างน้อยที่สุดประมาณ7ข้อครหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความยุติธรรมกรณีเกี่ยวกับชั้น14เป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมาภิบาลและนิติรัฐนิติธรรม อันที่2เรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งทำผิดกฎหมายตั้งแต่ประกาศหาเสียงแล้ว และยังไม่สามารถในการที่จะทำให้มันถูกกฎหมายได้และก็ยังไม่สามารถในการที่จะไปออกพรบกู้ได้ อันที่3เรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางการทูตทั้งหมดนโยบายต่างประเทศ ปรากฏว่าคุณนำพาประเทศทั้งประเทศไปอยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยง ในสภาวะสงครามว่าคุณจะอยู่ข้างไหน และคุณกำลังนำพาประเทศไทยไปอยู่ในสถานการณ์เสี่ยง ที่ จะมีพวกกลุ่มก่อการร้ายเข้ามาแฝงในประเทศหรือไม่แล้วก็อย่างไรเพราะว่าคุณ วาง status ของนโยบายทางด้านการทูตต่างประเทศไม่ดีพอไม่สง่างามพอ โดยเฉพาะในสภาวะที่เราจะต้องไปช่วยแรงงานไทยที่ตกอยู่ในสงคราม ฮามาสอิสราเอล อันที่สี่เรื่องอะไรอันที่สี่เรื่องเกี่ยวกับปากท้องนโยบายที่เกี่ยวกับค่าพลังงานนโยบายเรื่องเกี่ยวกับ ปากท้องค่าครองชีพ และยังไม่นับอีก1 2 3สรุป7ประเด็นที่ทราบจากสมาชิกวุฒิสภาคุณสมชายแสวงการเขาแถลงไปก่อนหน้านี้เท่ากับว่าการปรับคณะรัฐมนตรีจะเกิดขึ้นก่อนหรือหลังซักฟอกของ วุฒิสภา หรือไม่ก็คือการโหวตนายกรัฐมนตรีอาจจะเกิดขึ้นหลัง ของการ อภิปรายของสมาชิกวุฒิสภา มันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทีนี้คุณจำ ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้หรือยัง ทีนี้คุณจำได้ไหมว่าชูวิทย์กมลวิศิษฎ์พูดอะไรไว้บ้าง สิ่งที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ให้ข้อมูลไว้ในล็อกเกอร์ของสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสสทั้งหมดประมาณ750คน เอาเอกสารไปใส่ในล็อกเกอร์ของสสสวทุกคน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  ซึ่งชูวิทย์กมลวิศิษฎ์พยายามในการที่จะประท้วงและ call out ว่าคนที่จะถูกโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีไม่สมควรจะเป็นเศรษฐาทวีสินอันเนื่องมาจาก1 2 3 4 5ปรากฏว่าสมาชิกวุฒิสภาไม่มีทางเลือกอื่นก็เลือกที่จะโหวตเศรษฐาปรากฏว่าคุณได้อะไรมา คุณได้อะไรมา และในที่สุดก็ไปไม่รอดอย่างแท้จริง การที่ใครจะบริหารประเทศได้ไม่ได้เนี่ย เขาก็ดูแค่3 เดือนก็รู้เรื่องแล้ว6 เดือนก็ดูรู้เรื่องหมดแล้ว3 เดือนเนี่ยดูว่าตลาดหุ้นไปได้ไหม ตลาดทุนไปได้หรือไม่ตลาดเงินเป็นอย่างไร6 เดือนเนี่ยดูว่าเงินเฟ้อมันเกิดขึ้นไหมของมันจะแพงตามมาหรือเปล่า ภายในระยะเวลา6 เดือนเนี่ยนักลงทุนมาแล้วหรือยังแนวโน้มนักลงทุนที่มีความเชื่อถือเชื่อมั่นเนี่ยมากี่ประเทศสัญชาติอะไรบ้าง ลงที่ EEC เท่าไหร่ลงที่ ดิจิตอลฮับเท่าไหร่ลงที่ภาคเหนือเท่าไหร่ลงที่อีสานเท่าไหร่ลงที่โลจิสติกคมนาคมต่างๆเท่าไหร่ ลงที่นะตลาดหุ้นที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเท่าไหร่แล้วก็ลงที่ไหนอีกลงที่บรรดาพวกแลนบริดจ์หรือโครงการอื่นๆที่เกิดขึ้น ที่เรากำลังจะเกิดความมั่นคงทางด้านคมนาคมเนี่ยความยั่งยืนทางด้านคมนาคมโลจิสติกตามที่เอเชียเคยประกาศว่าเราเป็นที่สองในเรื่องนี้เนี่ยไอ้ตรงนั้นมันจะเกิดขึ้นยั่งยืนหรือไม่นั่นต่างหากที่เขาดูศักยภาพของนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตั้งหลายคน ไม่มีใครทู่ซี้ใช้นายกรัฐมนตรีคนเดียวทั้งที่เหลือแคนดิเดตอีก8คนหรอก มันต้องมีสักคนหนึ่งสิที่สามารถที่จะดึงความเชื่อมั่นได้มันต้องมีนายกรัฐมนตรีสักคนหนึ่งสามารถที่จะดึงดูดนักลงทุนได้มันต้องมี ซึ่งจะเป็นอยู่ในฝ่ายค้านหรือจะเป็นอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลมันก็ต้องคอยติดตามวอลเล็ตไม่ได้แจกและไปไม่รอดแล้ว ปิดประตูตายทั้งกฎหมาย4ข้อ และถ้าเกิดดิจิทัลวอลเล็ตจะแจกได้จริงๆคุณต้องไปแก้รัฐธรรมนูญเลยมันไม่ใช่แก้แค่นี้เองไปแก้รัฐธรรมนูญเลย เพราะอะไรก็รัฐธรรมนูญเขาผูกไว้ตั้งแต่ต้น ว่า คุณจะกู้ต้องทำตามกฎหมายพระราชบัญญัติการเงินการคลังเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปแก้กฎหมายพระราชบัญญัติการเงินการคลัง แล้วคุณจะไปทำให้ได้พยายามจะไปให้ได้คุณไปแก้กฎหมาย2ฉบับคือพรบการเงินการคลังกับพรบเงินตราคุณแก้แค่2อันในฐานะรัฐมนตรีคลังใช่ไหม แต่ คุณก็ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้รัฐธรรมนูญคุณยังไม่ได้แก้เลยจนป่านนี้ยังไม่ได้ทำประชามติจนป่านนี้ยังไม่ได้ตั้งสสรจนป่านนี้ยังไปไม่ถึงไหนเลย นะภูมิธรรมซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ยังไปโรดโชว์อยู่เลยยังไปขายผลไม้อยู่ดาวอสนู่นอยู่เลยอะ